Why are we always looking for more?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวร้าย Channel กันอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับเซ็กซี่บาคาร่ากันอีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> มาในรอบนี้ครับผมนะก็เตรียมทุนกันมาที่หนึ่งพันนะผมนะจะมานวดน้องหมวยบาคาร่าผมนะ เอาเอาเอาอะไรอะไรอะอะไรอะไรเออเป็นยังไงล่ะเจอเก้าเป็นยังไงล่ะ <laughs> โอ้ยเก้าอีกเสมอว่าเล่นยากเลยคราวเนี้ย โอ้โห จุดเสมอเนี่ยเป็นจุดคิดมากเลยนะผู้ชมนะจุดคิดมากเลยจุดเสมอจุดไพ่คู่นะ มันเป็นจุดคิดมากจุดน่าคิดว่ามันจะไหลหรือมันจะตัดดีแต่ผมเลือกที่ว่าจะไปแดงก่อนแล้วกันมา เออตอนนี้แม่งไพ่คู่มันไม่ให้ใส่ด้วยมันฉลาดนะตอนนี้ก็ไพ่มันใกล้จะหมดนะมันถึงห้ามเราใส่ไพ่คู่แล้วมันชอบมาออกตอนนี้ด้วยไพ่คู่อ่ะไม่เชื่อใครดูดิ อ่ะดูมาเปิดแรกจะเป็นยังไง เปิดแรกจะเป็นยังไง เปิดแรกเปิดแรกขอบเข้าเอาอะยังไงต่อ ขอบไหม อุ้ยเกือบเจอไพ่คู่ไหมล่ะ เราสองแต้ม ยังไงมันบอดเอาดิเอาดิยังไงต่อเพื่อนเจ็ดแต้มเรียบร้อยมาดิครับเจอโบนัสเข้าไปดิ แต่โบนัสได้ไม่เยอะคุณผู้ชมนะโบนัสต้องแปดต้องเก้าแปดถ้าถ้าเกิดแปดแปดหลังแปดต่อศูนย์แต้มนะสามใบอ่ะเราก็ได้สิบเท่าคูณสิบ ถ้าอยากเล่นบาคาร่าแล้วก็แบบบวกเยอะๆเหมือนสล็อตแม่งต้องเอาแบบนี้ถ้าเกิดว่าเต็งหนึ่งต่อหนึ่งนี่แม่งไม่ไหวว่ะ ถ้าหนึ่งต่อหนึ่งนะเรามีโอกาสเสียเยอะแหละแต่ถ้าเกิดว่าเราหว่านโบนัสด้วยเราก็มีโอกาสเหมือนกันเหมือนแบบว่าเล่นสล็อตแตกแตก big win แหละเอาง่ายๆเออ อ่าดูเปิดนี้เป็นยังไง หัวใจมาหนึ่งดวงส่งจูบมาหนึ่งทีแล้วต่อด้วยบอดสนิทสิทธิ์สายนะ <laughs> เก้าอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะน้องหมวย เฮ้ยเอ้ยบอดได้ไงวะเพื่อนดูเอาบอดอีกยังไงหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านยี่สิบแปดเท่าแตกเรียบร้อยโอ้โห พูดปุ๊บมาปั๊บ อือหือเอาเรื่องครับผมนะดอกนี้สุดจัดประหลัดคิกไปเลยครับผมนะดูดิอยู่เก้าพันเลย โอ้โหไม่เอาเรื่องยี่สิบแปดเท่าโอ้โหเล่นมาไม่เป็นเดือนสองเดือนแล้วยังไม่ได้เลยผู้ชมนะ ไอ้เจอนี่เจออยู่แต่มันยังไม่ได้ไง เออมาวันนี้เอาจนได้โบนัสไม่สนใจแล้วแม่งได้ยี่สิบแปดเท่าแล้ว <laughs> ขึ้นมาเก้าพันเลยเอาดิ เป็นยังไงล่ะทุนหนึ่งพันเอาดิจะดันได้หรือเปล่าหนึ่งหมื่นอยู่แค่เอื้อมเองนะหนึ่งหมื่นอยู่ที่ว่าเราจะสอยมันร่วงหรือเปล่าแค่นั้นแหละหรือมันจะสอยเราร่วง มา ปั๊บสามแต้มต่อเจ็ดแต้มมา ปั๊บแม่งหนึ่งแต้มว่ะปั๊บยังไงมันเจ็ดแต้มเพื่อนป๊อกแปดแปดหลังโอ้แม่งเสือกสิบมา โดนไปหกร้อยอ่ะไม่เป็นไรครับผมนะยังเหลืออยู่เยอะ ยังเหลืออยู่แปดพันหกร้อย ผมจะเอาไม่ลงหรอวะ แต่แม่งก็ยิ้มแปลกๆนะดูดิ ดูดิ เล่นแม่งจนกว่าจะไพ่หมดเลยอะสู้แม่งดูหน่อยดิเป็นยังไง น้ำเงินต่อไปแล้วกัน โหจาก เก้าพัน เหลือ เจ็ดพันสี่ร้อย ว่ะ เหมือนขั้นบันไดหรือเปล่าเห็นไหมน้ำเงินสี่แดงสามน้ำเงินสองแดงหนึ่งอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ปอเก้าละไม่ปอกว่ะเฮ้ย เฮ้ยไพ่คู่แตกเห็นไหมล่ะ มันเอามาไว้โอ้โหแม่งบอด แม่งล่อคืนซะแล้ววะ แม่งถ้าเกิดว่าไพ่คู่มันใส่ได้เราก็พอจะหยวนหยวนเนาะเราก็น่าจะคืนทุนอ่ะ โอ้โห มันฉลาดมันเอาไพ่คู่มาไว้หลัง ตอนไพ่ใกล้จะหมดไง เปิดนี้แม่งต้องเอาจริงละตอนนี้อยู่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ไอตัวเดิมนี่ไพ่คู่มันไหลลงต่อเราต้องตามนั้นไปก่อนเห็นไหม ตัวเดิมนะแดงไพ่คู่น้ำเงินไหลลงต่อแล้วแม่งไหลเสือกไหลยาวซะเลยดูดิดูตัวเก่ามันดิดูมันไหลดิ แม่งยี่สิบไม้หรือเปล่าวะหน้ามันยาวจังวะ มา ปั๊บปั๊บเฮ้ยเฮ้ยอย่าป๊อกนะเว้ยเล่นยากนะเออลดแต้มหน่อยแม่งถ้าป๊อกแปดนี่แม่งเล่นยากเลยตามยากเลยเหลือพันแปดนั่นนั่นนั่นเอาละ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 เสมอโอ้โห ล่อตัวไปครับผมบวกมาสองพันโอ้ยพ่อคุณเอ้ยอะไรมันใจร้ายใจเค็มคัน อือหือตอนนี้อยู่เก้าพัน เก้าพันห้าเออเก้าพันห้า โอ้โหรู้สึกว่าจะสู้ยากครับผู้ชมนะสู้ยากก็ไม่ต้องสู้มันต่อผู้ชมนะปล่อยมันไปเลยไม่เอาให้จบหรอกตาสุดท้าย <laughs> เดี๋ยวโดนนะผมนะก็ขอตัวลาแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับเนาะไปกันครับไป สวัสดีครับ